Rồi ສະບາຍດີສະມາຊິກທຸກທ່ານເນາະ ມື້ນີ້ P C P ອາສາຈະມາຍິງລະເບີດຍິງຕົວຈິງໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ໃນໄລຍະທີ່ວ່າ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມ ແມັດເນາະ ລົງພຸ້ນເນາະ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມ ແມັດນີ້ເນາະ ຈະທຳປາທານີ້ເນາະ ທຳປາທານີ້ເນາະ ຈະທำປາທານີ້ເນາະ ຈະປະມານນີ້ເນາະ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມ ແມັດເນາະ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມ ແມັດເນາະ ເຂົ້າກັນໄກເນາະ ຮ້ອຍສາມ ແມັດເດີ້ ນີ້ດຽວເຈົ້າเนี่ยຂ້າພະເຈົ້າຍິງເຮົາຈະແທໄປເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຊິຍິງຢູ່ເຖິງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ລົງໃຫ້ບໍ່ເຈນເລີຍເນາະ ນີ້ລົງເຖິງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເທົ່ານີ້ເນາະ ໄກພໍໜຶ່ງບໍ່ເຫັນ ໂອ້ ຖືໃສ່ມັນບໍ່ເຫັນ ໄກພໍບໍ່ເຫັນຄ່ອຍຊັດເຈນເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ບໍ່ເຫັນເປົ້າ ໄກພໍ ເສຍແລ້ວ ອ່າ ເຫັນແລ້ວ ໂອ້ ມັນທາງຊ້າຍນິດໜຶ່ງເນາະ ມັນກໍທຳປ້າທັນນີ້ເນາະ ທຳປ້າທັນນີ້ເນາະ ອ່ະ ຂຶ້ນເຖິງໜ້ອຍໜຶ່ງ ອ່າ ລົງລົງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕິດຕາມໄປນຳກັນເລີຍເນາະ ຕິດຕາມໄປນຳກັນເລີຍ ບໍ່ເຈຍນີ້ ຫ້າສິບສາມ ແມັດ ບໍ່ຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນນີ້ ຮ້ອຍໄປແມັດເນາະ ນີ້ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ລົງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃສ່ ໃສ່ຕະຫຼອດ ໄລຍະໄກນີ້ທີ່ວ່າການຕັ້ງກ້ອງນີ້ສ່ຽງລຸກ ອາດຈະສ່ຽງລຸກໄຫຼເນາະ ອ່ະ ອັນນີ້ເຂົ້າຜູ້ດຽວຜູ້ດຽວເລີຍເນາະ ຊິມີບລັອກເກົ້າໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ແນ່ເລີຍເນາະ ຕິດຕາມໄປນັດທີ່ສອງນີ້ເນາະ ເຂົາຈະປາໄດ້ເລີຍເນາະ ເຂົາຈະປາໄດ້ເລີຍເນາະ ທີ່ນີ້ບອນນີ້ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ນີ້ ບອນນີ້ຢູ່ນະໃຫ້ເບິ່ງນະ ນັດທີ່ສອງເນາະ ເຫັນບໍ່ ແຕະອອກແຕະອອກເລີຍເນາະ ແຕະອອກແຕະອອກເລີຍ ນັດທີ່ສາມເນາະ ນີ້ ແຕະອອກແຕະອອກເລີຍ นัดที่สี่เนาะ อืม ก็สิประมาณนี้เนาะข้าพเจ้ายิงไปสี่นัดเนาะ ตามนี้เลยเดี๋ยวข้าพเจ้าจะถอดของสโคปแล้วก็จะเทสในระยะไกลให้ดู ก็สิประมาณนี้ สิประมาณนี้ มันจะบ่ได้ตัดต่ออย่างเนาะเป็นกล้อง ดี เอส เอ เนาะ เป็นที่ว่า Fx Tactical เนาะออกมาใหม่ล่าสุดปีสองพันยี่สิบสี่เนาะสองพันยี่สิบสี่นี่เอาเบอร์อยู่นี่เนาะ ออกมาใหม่ล่าสุดสองพันยี่สิบสี่เนาะตามนี้เลยตามนี้เลยสองพันยี่สิบสี่นี่มันจะแตกต่างจากสองพันยี่สิบสองอันนั้นยี่สิบสองและยี่สิบสามเนาะ มาแตกต่างเบอร์นี้เนาะพอเราโซนี่ก็มันจะแตกต่างเนาะเราโซเกเอเนาะข้าพเจ้าใส่นี่เนาะเป็นเครื่องที่ว่าข้าพเจ้าผลิตเองร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะตามนี้แหละเนาะตามนี้แหละเนาะอันนี้จะเป็นที่ว่าข้าพเจ้าผลิตในห้องหลวงใหญ่เนาะห้องหลวงใหญ่บ่จะไปใส่วอลเซอร์ก็ได้ถ้าว่าผู้ใดยังยิงได้ระยะไกลนี่สามารถใส่วอลเซอร์นี้ได้เนาะ ถ้าว่ายังยิงไกลกว่านั้นเนาะยังยิงร้อยห้าสิบ หกสิบ ร้อยสามสิบเมตรใส่วอลเซอร์รถเนาะข้าพเจ้ามาเทสเบิ่งให้เบิ่งเนาะว่าข้าพเจ้ายิงนี่จับแม่เนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะเทสให้เบิ่งเนาะว่าจับแม่เทเนาะ จับแม่เทเนาะ ร้อยสี่เมตรเนาะข้าพเจ้ามาเทนี่เนาะ ร้อยสี่เมตรเนาะ ร้อยสี่เมตรเนาะ ร้อยสามร้อยสี่เมตรเนาะ อยู่ลงฮะเนาะ อยู่ลงฮะเนาะ ร้อยสามเมตรเนาะ ร้อยสามเมตรเนาะ เทยากเนาะเพราะว่าน่ะใส่สะโคอนโทรศัพท์นี่ยากเนาะ ใส่สะโคดอันน่ะ ยาก ตามนี้แหละ ตามนี้แหละเนาะข้าพเจ้ามาเทให้เนาะข้าพเจ้ามาเทให้ตามนี้แหละเนาะผู้ใดสนใจไปได้สามารถทักหาโทรหาเบอร์โทรของข้าพเจ้านี้ได้เนาะตามหน้าจอนี้แหละเนาะสำหรับที่ว่าเบอร์โทรของข้าพเจ้าตามหน้าจอนี้แหละเนาะผู้ใดต้องการไปได้สามารถโทรหาหรือว่าทักหาเบอร์โทรของข้าพเจ้าตามหน้าจอนี้นะเก้าหนึ่งแปดสองหกเจ็ดศูนย์เก้าเนาะ ข้าพเจ้ามีลายนัดลงอย่างเรือสันนี้เนาะ ลงอย่างเรือสันนี้เนาะตามนี้เลย ตามนี้เลย ผู้ใดสนใจไปได้สามารถทักหาหรือว่าโทรหาเบอร์โทรของข้าพเจ้านี้แหละสำหรับเก็บเสียงนี้เป็นเก็บเสียง Tactical เนาะของเงียบเข้ามานี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะตามตามที่ว่าข้าพเจ้าหนีไปแล้วเนาะ เก็บเสียงเออิ Tactical เนาะเออิ Tactical เนาะตามนี้นะตามนี้นะผู้ใดอยากได้สโคก็สามารถหาได้เนาะห้างของข้าพเจ้ามีทั้งขายทั้งสโคและอันนะ ขายทั้งปืนเนาะ สำหรับการใส่สโคนี้เมื่อวานนี้ลูกค้าทางฝั่งเรา คอมเมนต์มาว่าวิธีใส่สโคนี่ใส่ไม่ได้เนาะ สำหรับเอาออกสโคใส่กับเอาออกนี่มันใส่ใส่ไงเอาออกไงเนาะเห็นเห็นบ่ใส่นี่นี่เลยซุกเข้าไปแล้วก็อันนี้ฮะน็อกอันนี้ฮะจันแน่เลยเนาะ น็อกอันนี้ฮะจันแน่เลยเนาะ แล้วมันจะมีบอลอันนะจันน็อกเนาะมันจะมีบอลจันน็อกเนาะแน่นสุดเนาะสโคบนนี้เนาะรุ่นนี้เนาะ บ่มีทางที่ว่าจะจะตกได้เนาะเพราะว่ามันมีน็อกจัดมันจะมีสี่น็อกหนึ่งสองสามสี่เนาะมันจะมีสี่บอลเนาะอันนี้จับสลับอันนะขาตัวนี้เนาะ สลับซ้อนน็อกนี้นี่ เฮเวียดอันนะจับสะโพกก้อนนี่เนาะให้มันแน่นเนาะ ตามนี้เลยเนาะตามนี้เลยผู้ใดสนใจไม่ได้สามารถหาได้ไทยนี่สามารถถกได้เนาะไอ้ Tactical เนาะเห็นไหมลำยาวที่ว่าเขาเจ้ามาใส่นี้เสานิ้วเนาะห้าสิบเซนติเมตรเนาะเสานิ้วห้าสิบเซนติเมตรเนาะ เป็นลำ ซี เอฟ สองให้เนาะข้าพเจ้ามาเทนร้อยสามเมตรเนาะตามนี้เลยเนาะตามนี้เลยเนาะ ตามนี้เลยผู้ใดสนใจไม่ได้สามารถทักหาหรือว่าโทรหาได้เนาะเบอร์โทรของข้าพเจ้าคือข้าพเจ้าว่าเก้าหนึ่งแปดสองหกเจ็ดศูนย์เก้าตามหน้าจอนี้เลยเนาะ บ่สามารถเปลี่ยนได้เนาะสำหรับที่ว่าผู้ใดอยู่ประเทศเวียดนามหรือว่า อยู่ลาวเนาะสามารถโทรหาได้เนาะเบอร์โทรนี้เนาะมันจะมีเบอร์โทรที่ว่า WhatsApp Zalo Telegram Viber พอเนาะ ตามนี้เลยเนาะตามนี้เลยสำหรับข้าพเจ้ามาเทสนี่มาเทสนะลูกมอเตอร์เนาะ ลูกมอเตอร์ อืม ลูกมอเตอร์มันจะเป็นแบบนี้เนาะลักษณะเนาะเบอร์ตามนี้ขนาด ห้าจุดห้าสอง น้ำหนักสองเอเกเนาะ ห้าจุดห้าสอง น้ำหนักสองเอเกเนาะตัวนี้เนาะ ลูกมอเตอร์เนาะของคันหนักเนาะสามารถหนีได้ไกลเนาะน้ำหนักสองเอเกขนาด ห้าจุดห้าสองเนาะผู้ใดสนใจลูกสามารถทักหาได้หรือว่าโทรหาได้เนาะ หากของข้าพเจ้ามีข้อมูลจะว่าก็ว่าอีกเนาะตามนี้เลยเนาะวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้เนาะขอติดตามวิดีโอต่อๆไปเนาะขอขอบใจเนาะ